โอ๊ย ว้า สะใจไม่เลิกไม่เลิกด้วยนี่นะอย่านะ โอ้ยลุงเป็นแผลไหม กาแฟแกล้งลุงอ่ะ
นี่เลยนี่เลยเร็ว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  โทษก่อน ขอโทษก่อนเลยขอโทษก่อนเลยเร็ว มาขอโทษก่อน นี่ เปื่อยเข็มมาเนี่ย
บอกแล้วว่ามันไปเล่นน้ำสปริงเกอร์มา เอ้ยอย่า
กระเดวอีกกระเดวอีก มานี่มานี่
อ้าวโดนโดนโดน
นี่ ไปหนีเลย
หนีเลยลุงถือไม้
นี่เร็วพ่อฝ่ายก่อนเร็ว
เร็วๆพ่อกวาดบ้านก่อนมานี่มา
เร็ว
เร็ว กาแฟ กลัวลุงมัน <laughs> กลัวลุงมันตี มา เฮ้อ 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 เอาเร็ว
ก็เบียด
อย่าไปยุ่งกับหน้าบ้านนะ
มันรู้เรื่องแอะอะแอะอะยังรู้เรื่องเอามาชามมา
อ่ะ อ่ะ เอาชามไป
ชามมาลูก ข้าปลาข้าปลา
อ่ะนี่เอาไปให้ลุงก่อนอ่ะอดกินนะป้าตะ
ไปวางไว้ด้วย
เออลุงกินแล้วนะอดอด อด ไม่เอาก็ได้ <laughs> ขอหายใจ
ไม่เอาไม่ให้
ดูตาดูตา
หมดเลยกินหมดดีกว่าเว้ย
เออลุงกินหมดแล้วนะอดกินนะ
อร่อย
โอ้โหโคตรอร่อยเลยอะ ไม่พอใจงอนตาเหลือก เออ
ใจแข็งไม่ให้
เออ
ไม่ทำตามไม่ให้
ไม่ทำก็โอ้เนี่ย เอาไปให้ลุงเอาไปให้ลุงก่อน ไม่สน ไม่เอาแล้ว